สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สบายดีไหมคะตัวเล็ก
สวัสดีครับ
โอ้เหรอ
หนาวมาก
หนาวหนาวไหม
ใช่
หนาวกอดหน่อยสิกอด กอดสิ กอด กอดบอกให้กอดไง กอดหน่อยกอดหน่อย
ใช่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 
อืมหนาวหนาวหนาวมากเลยเนาะอุ้ยตัวเล็ก
หนาว
Why you so white?
European skin.
อู้ค่ะ I believe you. สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> พนักงาน พนักงานกำลังทำงานกันอยู่นะคะ ร้านน้องบอย <laughs> กำลังทำงานกันอยู่ อะไรนะคะ ว่าไงคะ
Ooh.
โห เปิดหน้านิดนึง เปิดนิดโอ้ยสวย สวยไหม สวยไหมคะ
สวยมาก
ขอบคุณค่ะ You mean you mean the snow?
The snow. <laughs> Just the snow.
โอ้หนาวหนาวมากค่ะ เลียบคลองมันเดินเลียบคลองหนาวหนาวหนาวจริงๆโอ้โอ้โหหนาวจนมือนี่แข็งมือหมดแล้วนะคะ ตอนนี้คนก็ออกมาเดินเที่ยวนะคะ ตอนนี้หลินอยู่ในใจกลางเมือง amsterdam เนาะ ถนนนู้นก็จะเป็นที่สาวโสเภณีเขาทำงานกันนะคะ นี่ก็จะเดินทางไปที่ร้านแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ นี่มาเดินถนนถนนหลังนะเนี่ย ทางนี้ก็จะไปเซไดนะคะ เซไดเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปนู่นก็จะออกสถานีรถไฟแล้วค่ะ อันนี้ก็จะไปที่ร้านค่ะ เดินไปที่ร้านกันหล่นแบบนี้นะคะหนาวใช่ย่อยค่ะ หนูแก้มแดงหมดเลยเห็นไหมโอเคค่ะ ถึงตรงนี้แล้วค่ะ ออกมาข้างนอกค่ะหิมะขาวโพลนนะคะ โอ้ถ่ายบรรยากาศให้ดูค่ะบรรยากาศเป็นไงบ้างนะคะโอ้นะคะโอ้หนาว ต้องเดินดีๆค่ะไม่งั้นลื่นล้มนะคะตรงนี้ลื่นล้มนี้ถึงลงลงมงลงหมอเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ถึงหมอเลยนะคะ เนี่ยงานเนี้ยค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่ เอ้าตัวเล็ก
ใช่
กำลังไป be careful here นะตัวเล็ก
ไม่ใช่
มานี่เลย hold me แล้ว hold me หน่อย
I'm not the safest person.
ไว้ไว้ไว้หล่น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 ว้ายว้าย be careful อืมเดี๋ยวแค่นี้นะคะ ตอนนี้มาที่ร้านค่ะ เดินมาที่ร้านถึงร้านแล้ว ข้างหลังเรานี่ก็จะไปจะเป็นสถานีรถไฟนะคะ ค่ะ นะคะหิมะที่ร้านก็เพียบ โอ้ถึงร้านแล้วค่ะ ปิดก่อนนะคะ